สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับแมวเพศผู้ อายุก็ประมาณ 3 ปีเป็นพันธุ์เปอร์เซีย ตัวนี้ก็เป็นเปอร์เซียขนยาว ก็อาบน้ำแล้วก็ตัดแต่งผมให้เข้าทรงสำหรับผมที่มันอาจจะมีซุกบางส่วนที่ยาว จนทำให้เกิดแบบเวลากินอาหาร แล้วตรงบริเวณคอไปสัมผัสกับน้ำพวกน้ำอาหารเปียกก็ทำให้เกิดกลิ่น แล้วก็วันนี้เจ้าของตัดสินใจที่จะทำหมันแล้วก็ทำความสะอาดไปเลยทีเดียว ซึ่งการทำความสะอาด โดยการอาบน้ำก่อนการผ่าตัดทำหมัน ข้อดีก็มีเยอะเหมือนกันสำหรับคุณหมอคิดว่าโอเคไหมคะ เรื่องของการอาบน้ำก่อนผ่าตัดทำหมันทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ ก็เราทำอยู่บ่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าจะได้มีผิวหนังที่สะอาด แล้วก็ไม่มีพวกสิ่งสกปรกเกาะตามเส้นขนบริเวณผิวหนังที่จะผ่าตัดรวมทั้งบริเวณตัวอัณฑะที่เราจะผ่าตัดทำหมันค่ะ ก็เป็นการ double cleaning นะคะ จากการ scrub ก่อนผ่าตัดค่ะ ก็ช่วยให้ผิวหนังสะอาด แล้วก็ลดโอกาสการติดเชื้อที่แผลผ่าตัดได้ดียิ่งขึ้น
ก็สำหรับ แมวตัวนี้ก็เป็นแมวที่นิสัยดีตัวหนึ่ง ก็ทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาบน้ำตัดเล็บเช็ดหู แล้วก็การหวีแปรงขนให้สวยงาม ซึ่งแมวที่ ได้รับการดูแลเอาใจใส่ตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกอาบน้ำแปรงขนให้ มันก็จะมีผลส่งผลต่ออนาคตที่เขาจะมีการแบบต้อง grooming ตลอดเพื่อความสะอาดเวลาที่เราเลี้ยงอยู่กับเจ้าของ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำได้ทุกอย่างแล้วก็ success ทุกกิจกรรมที่เราทำสำหรับวันนี้ก็จะมาเริ่มต้นการทำหมันสำหรับตัวนี้ คุณหมอ มี อะไรที่จะเสนอแนะไหมในเรื่องของการทำหมันสำหรับแมวเพศผู้มีเรื่องที่จะเพิ่มเติมไหมตัวเนี้ย
เพิ่มเติมด้านไหนดีคะ
ด้านของสุขภาพการฟื้นตัวการดูแลหลังจากทำหมันเสร็จต้องดูแลสุขภาพด้านไหนเข้าไปไหมหรือว่าผ่าตัดเสร็จโอเคจากที่คุณหมอเช็คดูแบบสุขภาพแข็งแรงไหม
ก็ต้องเป็น สัตว์เลี้ยงที่สุขภาพแข็งแรงค่ะ จึงจะอนุญาตให้มาผ่าตัดทำหมันได้นะคะ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ ส่วนในเรื่องของการดูแลก็งดการเลียแผลนะคะ ให้ยาปฏิชีวนะลดปวดตามขนาดตัว แล้วก็ดูแลสุขลักษณะของแผลด้วยการทำความสะอาดแผลเป็นระยะนะคะ ประมาณ 7 วัน แผลผ่าตัดของน้องแมวเพศผู้ก็จะสมานกันเป็นปกติค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เรามีความประทับใจในการดูแล เพราะว่าตัวนี้เจ้าของฝากไว้2 คืน 3 วัน แล้วเราก็ได้เฝ้าสังเกต แล้วก็เป็นแมวที่นิสัยดีค่อนข้างที่จะดูแลเรื่องของการ ดูแลสุขภาพง่าย ไม่ว่าจะเป็นการทำแผล การแบบ ดูแลให้ฟื้น แล้วก็การฟื้นตัวที่แบบ smooth อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่เจ้าของสร้างมา ตั้งแต่เด็กทำให้เขาแข็งแรง แล้วก็การฟื้นตัวก็เหมือนเด็กที่นอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็เราก็ตั้งข้าวตั้งอาหารให้ทาน แล้วตัวนี้ก็กลับบ้านไป ฟื้นตัวดี แล้วก็แผลหายสำหรับท่านใดที่ เลี้ยงแมวเพศผู้เป็นกังวลใจ ก็สามารถถ้าต้องการจะทำหมันก็สามารถมาผ่าตัดทำหมันเพศผู้ที่อันยองได้ โดยโปรโมชั่นรวมนอน1คืน แล้วก็ทำแผลก่อนกลับก็ราคาไม่เกิน 3,000 บาท สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณคลินิกอันยองที่ให้ถ่ายทำและขอบคุณเจ้าของนะคะ สวัสดีค่ะ